สวัสดีครับผมเจมส์หากินทั่วทีบนะครับ เป็นแนวนะครับผมหาลงป่านะครับ โปเสียนที่เก้าครับผม อ่ะเดี๋ยวไปถึงบอดอนไทยบ้างนะครับผม ใกล้จะเก้าโมงแล้วนะครับไปนะครับ อืม สองแต้มครับ ไปยังโฟ โอ้ยตะเพียน
ปลานิ่ไงตัวหนึ่งอยู่ดิ
ใหญ่ปะ
ตัวนั้นน่ะ แบบไหนเนาะ
โอ้ยเสียดายเหียที่ว่ะให้นี่ขาดเตะ โอ้ขาดขาดขาดเนี่ย
บ่เห็นทำได้เลย
เฮ้ยเอ้ามันไม่เสียเปิดให้เบิ่ง
เอาแต่ว่า มันแบบเนี้ย
โอ้ย
เจ็ดขีดได้เหรอ
อืม โอ้ตัวงามอยู่ครับ คุณผู้ชม ได้อยู่ เอาเดี๋ยวผมไปบ้านกันครับอยู่เด้อครับ ใส่เจ็ดขีดครับผม ดูปลาขาวขึ้น เอาผมลงต่อครับเพิ่นได้ปลาขาวครับ <laughs>
สามร้อยก็ซื้อด้วยกัน สามร้อยก็ซื้อด้วยกัน
โอ้ เฮ้ย ปาด โอ้ยใหญ่ใหญ่ แปดเก้าโลนะมัน จักโลไอคิดว่า
แหมกัดกัดหอยขาคนว่ะ
โอ้ใหญ่ครับผมใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ โอ้มาแล้วมาแล้ว เออ นี่ สู้เนี่ย โอ้เดี๋ยวพอจัดตัวเป็นไง คู่กันเลยครับผมน่าจะเป็นคู่กันปะ ปลาหลอก นี่ตัวนึงครับผม อ่ะจะมากันต่อครับบนไหนปลาเขาไงครับ ปลาหลายอยู่นะครับผมเดี๋ยวบ้านต่อนะครับ โอ้ปลานิ่นแต่งงาม
ว่านเอากับว่านเอาอันกระบะปูนมาให้นะอยี่รถเก๋งผมน่ะ งานรถเก๋งเปิดท้ายขึ้นเลยโยนลงมาเลย มันกี่ตุ่มมันลมโหดไหม
แหทีครับเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวปลานิ่นใหญ่เอ้ย
เขาจะเอากระบะปูนมาไว้นี่
มามวนมามวนโอ้เพิ่นได้ปลาขาวกับปลาขาวตัวนึงขึ้น หลุดแหเพิ่นท่านี้มีคนได้แล้ว
โอ้โหโอ้
จกปากมันเลย
ปดใส่กระกระบะปูนยังไง
อืมเต็มตาเลย
เห็นบ่
บ่จกปากเลย นี่
โปแสนคือเขาล่ะ
โหเสียคือเขา
เบ็ดกับมันแหกับมัน
เอาถือไป
เบ็ดก็ได้หาบแหก็ได้หาบเพื่อน
เนาะ
ที่ได้หาบแห
กดกันครับ อ้าว มาอีกสอง เอาถุงมาทั้งนี้เราเปลี่ยน
ตายบ่เอาน้ำใส่ดิ
เอาน้ำใส่เด้อครับ มาอีกสองครับมันเป็นได มันก็มีแต่ป่ามันตรงมุมหมอมันบ่ง้อมป่า
ปลามันเขาต้ม ก็ได้แหได้ยังดีเลยหก
โอ้บ่บอกเนาะ
ได้หกอ่ะ จักทั้งห้างเติบอ่ะ
นั่นล่ะบ่บอกเว้ยโอ้เบิ่งครับผู้เพิ่นหมาน ปานนี้ ปานนี้มันหลายอยู่นี่ พวกผมมาเพิ่นจนบ้านจนโทษโทษหลายเลย เออหลาย ปลาขาว ใส่สองโลหมานครับผู้เพิ่นหมาน <laughs> ขอบคุณครับ เอาครับผมมาบ้านแล้ว พอได้กินนะครับผม ตัวงามเนาะ คู่กันเลย
สื่อเวทไหมที่ครับส่วนสาม
ไม่ตัวตกปลาเลย นี่ตัวงาม เอาผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ